สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ดิฉัน นางสาวธัญพร ขันจันทร์ เป็นตัวแทนจากศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม-ชัยนาท ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ความทรงจำจากพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ 9 หากพูดถึงความทรงจำพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วนั้น สำหรับดิฉันคงนึกถึงพระราชกรณียกิจในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เพราะโดยส่วนตัวดิฉันเองนั้นได้ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับด้านการเกษตรตั้งแต่เรียนอุดมศึกษาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ได้ทำงานในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการณศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม-ชัยนาทนี้ ก็ยังได้นำความรู้ของปรัชญานี้มาใช้ในการทำงานในส่วนของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ความหิวนับเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุด ความยากจนนับเป็นโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดของแผ่นดิน เป็นเหตุแห่งการเกิดทุกข์ จึงเป็นที่มาในการก่อให้เกิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญา และปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อมุ่งช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่ประชาชนของพระองค์ประสบอยู่ ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ให้ประชาชนของพระองค์มีความแข็งแรง สามารถพึ่งตนเองได้ โดยยึดหลักทางสายกลาง เพื่อรักษาสมดุล มีความพอดี พอเพียง ทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง ซึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ พระองค์ได้ทรงศึกษาและเรียนรู้จนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก่อนที่จะนำมาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนของพระองค์ได้ใช้ เศรษฐกิจพอเพียงมีแนวคิดที่แบ่งที่ดินออกเป็นส่วนๆด้วยกันคือ สระน้ำ 30 ส่วน นาข้าว 30 ส่วน พืชสวนพืชไร่ 30 ส่วน และที่อยู่อาศัยอีก 10 ส่วน ความพอเพียงจะต้องประกอบด้วย 3 คุณลักษณะพร้อมๆกันค่ะ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ภายใต้เงื่อนไข 2 เงื่อนไขคือ เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเข้าใจถึงสภาพสังคมไทย ดังนั้น เมื่อได้พระราชทานแนวพระราชดำริ หรือพระบรมราโชวาทในด้านต่างๆ จะทรงคำนึงนึกถึงวิถี สภาพสังคมของประชาชนด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งในการปฏิบัติได้ ให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศ ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างพอมี พอกิน พอใช้ ปัจจุบันแม้ว่าเศรษฐกิจของไทยจะดีขึ้นบ้างตามลำดับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจพอเพียงจะถูกมองข้าม หรือยุติลงแค่นั้น ทว่ากลับกันค่ะ ได้รับการยอมรับในการนำมาเป็นกรอบแนวคิด เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานของประเทศ ให้ก้าวไปสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต เศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นแนวคิดและแนวปฏิบัติที่มีความลุ่มลึก และมีความเป็นองค์รวมรอบด้านทุกมิติ ตลอดจนมีความเป็นสากล สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในสังคมทุกระดับทุกภาคส่วน พระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงตรัสไว้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2541 ว่า พอเพียงมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดนี้ มีความคิดที่ว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็จะอยู่เป็นสุข พอเพียงนี้ อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น และทั้งหมดนี้ ความทรงจำจากพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ 9 ของดิฉัน นางสาวธัญพร ขันจันทร์ค่ะ